กฎแห่งกรรม เรื่อง เพลิดเพลินกับกองทุกข์ จะทำอย่างไรมนุษย์เราจึงจะสามารถเลือกรับเอาแต่อิทธิพลที่ดีๆจากกัลยาณมิตรได้ คำตอบซึ่งดูง่ายก็คือคบแต่มิตรที่ดีๆและหลีกเลี่ยงการคบสมาคมกับคนที่เป็นพาล ดังข้อแรกของมงคลสามสิบแปดประการ แต่การที่จะคบกัลยาณมิตรก็ต้องมีขอบเขตในแง่ที่ไม่ทำให้เรานั้นต้องพึ่งพิงอยู่ร่ำไป ถ้าหากเป็นการคบหาเพื่อทำให้เรานั้นเติบโต เป็นตัวของตนเอง พึ่งพาอยู่แต่สติปัญญาและความสามารถของตนเองเป็นหลัก เรียกว่าคบหากัลยาณมิตร เพื่อให้เกิดโยนิโสมนสิการขึ้นในตัวเรา กัลยาณมิตรบางครั้งก็ดี กระทั่งเราติดเขาแจเลยก็มี ไม่อาจจะเป็นอิสระหรือสลัดออกได้ ผลก็คือตัวเองนั้นไม่รู้จักโตเสียที กัลยาณมิตรที่มีปัญญาเห็นการไกล ก็มักจะแก้ปัญหานี้โดยการกันให้เรานั้นต้องถอยห่างจากเขาไป หรือวางระยะกับเขาไว้ไม่ใกล้ชิดจนเกินไป บางวิธีการก็ได้แก่การทำตนไม่ให้ดีจนเกินไปนัก หรือทำให้ลูกศิษย์ตกใจ หรือช็อกไปเลยก็มี แบบศาสนาเชนได้ทำกัน เมื่อใดที่เราสามารถเป็นตัวของเราเองได้ อย่างมีพื้นฐานที่ถูกต้องเมื่อนั้นแหละ สิ่งภายนอกที่มีอิทธิพลต่อตัวเราก็จะลดน้อยลง ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเลือกรับเอาอิทธิพลที่ดีจากภายนอกได้อย่างแยบคายขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องปฏิเสธอย่างไม่ลืมหูลืมตา โดยไม่รู้จักจำแนกแยกแยะ คนที่พยายามปฏิเสธอิทธิพลภายนอก ดังว่าลึกๆแล้วเป็นคนที่ไม่เป็นตัวของตนเอง ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความหวั่นกลัวว่าผู้อื่นจะทำให้ตนนั้นไขว้เขวสับสนอยู่ร่ำไป ก็เลยหาทางออกด้วยการปิดหูปิดตาไม่ยอมรับอิทธิพลจากภายนอก ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเป็นไปไม่ได้เลย การปิดหูปิดตาเช่นนั้น ก็แสดงอยู่ในตัวของตนเองอยู่แล้วว่า เป็นผลอันเนื่องมาจากถูกอิทธิพลภายนอกบีบบังคับให้ทำเช่นนั้น คนเราเป็นตัวของตนเองจริง จะไม่มีความหวั่นไหววิตกอิทธิพลจากภายนอก จะไม่ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งรอบๆตัว แต่จะเปิดกว้างและพิจารณาดูสิ่งไหนดีก็รับเอาไว้สิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งออกไปเสีย ไม่แกร่งกร้าวจนเกินงาม แต่ขณะเดียวกันก็ไม่กลัวจนแหย แม้จะอยู่ท่ามกลางคนเป็นอันมากที่เห็นขัดแย้ง หรือเป็นปฏิปักษ์กับตัว พูดอีกแง่หนึ่งก็คือคนหมู่มากไม่อาจทำให้เรานั้นคลายความนับถือในตัวเองได้ แม้จะขาดมิตรแต่ก็มีเงาและตัวตนเองเป็นเพื่อนได้ เพราะเราเองนั่นแหละที่เป็นมิตรของเราอย่างแท้จริง ถึงที่สุดแล้วจะสุขก็เพราะเรา จะปลอดพ้นจากความทุกข์โศกได้ก็เพราะตัวเรา แต่จะทำอย่างไรเล่า จึงจะเป็นตัวของตนเองได้ นี่เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว เหตุปัจจัยนั้นมีมากมาย แต่ข้อที่แน่นอนที่สุดก็คือคนจะเป็นตัวของตนเองได้ก็ต่อเมื่อมีปัญญาชนิดที่ตนวางใจได้ว่า สามารถทำให้เห็นโลกและชีวิตตามที่เป็นจริงได้ ถ้าจะพูดอย่างถึงที่สุด คนที่เป็นตัวของตนเองอย่างแท้จริงก็คือพระอรหันต์นั่นเอง เพราะปัญญาของท่านนั้นได้พัฒนาถึงขั้นสูงสุดแล้ว บุคคลเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อใครและศรัทธาใครอีกต่อไป เพราะสามารถแลเห็นได้ด้วยตัวของตนเองหมดสิ้น อย่างตรงกับความเป็นจริงแท้ สิ่งที่ควรรู้ก็รู้ด้วยปัญญาของตัวเองแล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงปัญญาหรือสายตาของใครอีกต่อไป เป็นตัวของตัวเองชนิดที่ไม่ถูกครอบงำจากสิ่งอื่นใดแม้กระทั่งกิเลสตัณหาหรืออวิชชา แต่ถ้าพูดกันแบบโลกโลกหรือว่าโลกิยะ แทนที่จะพูดเรื่องโลกุตระ ปัญญาก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เป็นตัวของตนเองก็คือ การมีเกณฑ์วินิจฉัยที่สามารถใช้พิจารณาตัดสินหรือเป็นแนวในการดำเนินชีวิตได้ เช่นรู้ว่าอะไรคือสาระอะไรไม่ใช่สาระของชีวิต ถ้าเรามีเกณฑ์การดำเนินแจ้งชัด รู้แน่ว่าแก่นแท้ของชีวิตคืออะไร ก็สามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างแน่ไม่ต้องคอยเงี่ยหูฟังหรือคอยจำเรืองว่า คนรอบข้างเขาจะทำอะไร เผื่อว่าเราจะได้ทำตามเขาบ้าง ถ้ารู้ว่าสาระของชีวิตคืออะไรแล้ว จะหวั่นวิตกหรือรู้สึกด้อยได้อย่างไร เมื่ออยู่ท่ามกลางคนที่มั่งคั่งร่ำรวยมีหน้ามีตา แม้คนเหล่านั้นจะเป็นเพื่อนเรา เราก็จะไม่รู้สึกด้อยกว่าเขาเพราะเรามั่นใจในวิถีชีวิตของตนเอง และที่สำคัญก็คือ เรามีความสุขกับชีวิตของตนเอง ความสุขที่ประสบสัมผัสจากวิถีชีวิตตามแบบของตัวเองจะช่วยให้มั่นใจในแนวทางที่กำลังดำเนินอยู่ ความสุขนี้ก็คือ ปัจจัยที่สองรองจากปัญญาที่จะทำให้เป็นตัวของตนเอง ถ้าเรามีความสุขกับการแต่งกายที่เรียบง่าย จะไปหวั่นไหวอะไรกับเพื่อนๆหรือคนรอบๆข้าง ที่แต่งตัวสวิงสวายมีลวดลายแพรวๆไปทั้งตัว ปัญญาและความสุขจะช่วยให้เราชนะโลกธรรมที่คอยโน้มน้าวจิตใจไปตามโลกได้ บ่อยครั้งที่เรามักจะหันเหไปตามสังคมหรือคนส่วนใหญ่ ก็เพราะว่าต้องการชื่อเสียงหรืออย่างน้อยก็ต้องการยอมรับจากสังคมนั้น สังคมเขายกย่องคนเก่งยอมรับคนที่มีหน้ามีตา คนมีฐานะการงานสูงส่ง หรือคนมีความมั่นคงในชีวิต ก็เลยอยากเป็นคนเก่งมีฐานะตำแหน่งหรือมีทรัพย์สินอย่างเขาบ้าง คราวใดที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็จะรู้สึกด้อยขาดความนับถือ แต่เมื่อใดมีปัญญา ย่อมจะแลเห็นได้เองว่าการยกย่องชื่อเสียง และการยอมรับจากสังคมนั้น เป็นเรื่องของมายาเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราว และไม่ทำให้เรามีความสุขจริงได้เลย เพราะต้องคอยวิ่งไล่ตามสังคมอยู่ร่ำไปเกิดความรู้สึกด้อยอยู่ร่ำไปนั่นเอง เมื่อใดที่มีความรู้สึกเป็นสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายสงบและเกื้อกูล มีสายสัมพันธ์อันดีกับธรรมชาติและมิตรสหาย เราก็จะย่อมหัวเราะเยาะชีวิตที่ต้องขวนขวายใฝ่หาตามสังคม ปัญญาและความสุขเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเป็นตัวของตนเอง ก็เพราะว่าถ้าหากเราไม่ดำเนินตามสังคม สังคมนอกจากจะไม่ตบรางวัลแก่เราแล้ว บางทียังจะรังแกกลั่นแกล้งอีกด้วย อย่างต่ำๆก็ดูแคลนเหยียดหยาม ปฏิกิริยาจากสังคมเช่นนี้ จะเอาชนะได้ก็ต่อเมื่อมีปัญญาและความสุขเท่านั้น ในทางพระพุทธศาสนาถือว่า บัณฑิตผู้มีปัญญานั้นแม้ในยามมีความทุกข์ก็ยังรู้จักหาความสุขอยู่ได้ ปัญญาทำให้ตนเองเป็นอย่างที่เขาเรียกว่า เพลิดเพลินกับกองทุกข์ และเมื่อถึงขั้นนั้นเราย่อมจะมีความกล้าที่จะทวนกระแสสังคม ความกล้านั้นจึงเป็นปัจจัยที่สามรองจากปัญญาและความสุข เราจะเป็นตัวของตนเองได้ เมื่อมีความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตนเชื่อ กล้าที่จะเผชิญกับการรังเกียจของสังคม กล้าที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวอย่างไม่รู้สึกเหงาเหงา ความเป็นตัวของตนเองในทางปฏิบัติ จะเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เพียงในขั้นของความคิดเท่านั้น ต่อเมื่อมีความกล้าที่ยอมเสี่ยงทวนกระแสสังคมดู จริงอยู่ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัยข้อแรก แต่สำหรับปุถุชนแล้วปัญญาดังกล่าวเป็นเพียงขั้นความคิดขั้นสมอง ยังไม่ลงไปถึงหัวใจ ยังไม่แผ่ซ่านไปถึงขั้นวิถีชีวิต จะให้ลงไปถึงใจถึงวิถีชีวิตได้ต่อเมื่อลงมือปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้ต้องอาศัยความกล้าหรือ อาจรวมถึงกระทั่งความบ้าบิ่น หากไม่มีสิ่งนี้แล้ว เราก็มีแต่ไม่กล้าเสี่ยง แต่ถ้าไม่เสี่ยงลองทำดูย่อมยากที่จะพบแง่มุมที่เป็นความสุขความภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นในตัวตนเองได้ ทีแรกที่ทำอาจจะไม่ค่อยแน่ใจตื่นเต้นหนาวสั่น แต่นานๆเข้าก็จะเริ่มรู้สึกภาคภูมิใจ เป็นสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ตนเห็นว่าถูกว่าควร และเมื่อทำบ่อยเข้ามีความสุขมากขึ้นปัญญาก็จะเพิ่มขึ้น เห็นแง่มุมใหม่ๆของวิถีชีวิตเช่นนั้นมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเท่ากับเสริมความเป็นตัวของตนเองให้มั่นคงขึ้นเป็นลำดับ ความกล้าเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนมาก โดยเฉพาะสำหรับปัญญาชนอาจจะคิดได้ดีคิดได้เก่งแต่ก็มักจะทำได้เพียงแค่นั้นไม่มีความกล้าพอที่จะทำให้เห็นเป็นมรรคเป็นผลได้ ดังนั้นข้อต่อมาในการสร้างความเป็นตัวของตนเองก็คือ สร้างความกล้าให้เกิดขึ้น ฝึกใจให้กล้าที่จะแสดงความเห็นขัดแย้งกับคนอื่นที่เราไม่เห็นด้วยตามเขา ฝึกใจให้กล้าที่จะใช้ชีวิตเรียบง่าย รวมไปถึงการแต่งตัวที่ทวนกระแสสมัยนิยมปัจจุบัน ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเราอาจจะฝึกความกล้า ได้จากการแต่งตัวที่คนแวดล้อมอาจเห็นว่าไม่น่าดูเชยไร้รสนิยม ความจริงแล้วคนที่เป็นตัวของตนเองไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแสดงอากัปกิริยาภายนอกให้แตกต่างจากคนอื่นโดยตั้งใจ แต่สำหรับบางคนในขั้นเริ่มต้นจำเป็นต้องหมั่นทรมานความกลัวและพยายามขัดขืนอารมณ์ความรู้สึกที่หวั่นไหวไปกับการเพ่งมองของคนรอบๆข้าง โดยการทำอะไรแหวกจากคนทั่วๆไปในสังคมเช่นบางทีก็ใส่กางเกงขาก๊วยออกงานใหญ่บ้าง ใส่กางเกงขาสั้นเตร็ดเตร่ตามท้องถนนบ้าง ในงานใดที่มีคนเขาแต่งตัววิสมาราเป็นต้องแต่งตัวปอนๆที่เขาทำเช่นนั้น ไม่ใช่เพราะเห็นว่าการทำตัวผิดแปลกจากคนอื่นนั้นเป็นของดี แต่เพราะเห็นว่านั่นเป็นมรรควิธีที่จะสั่งสมความกล้าให้เกิดขึ้นและทำลายความรู้สึกหวั่นไหวไปตามสังคม ทำไปนานๆเข้าก็จะเกิดเป็นความเคยชิน จนไม่สนใจว่าสังคมเขาจะมองเราว่าอย่างไร ตอนหลังนี้ก็อาจจะย่ามใจเสริมความกล้าให้มากขึ้นด้วยวิธีอื่นที่เสี่ยงหรือว่าทวนกระแสยิ่งขึ้น เราจะใช้วิธีใดก็แล้วแต่ ข้อสำคัญก็คือจะต้องพิจารณาปัจจัยแวดล้อม ตลอดจนความพร้อมหรือบารมีของตัวเองด้วย แต่ถ้าเราไม่คำนึงถึงความถูกต้อง หรือใช้ปัญญาไตร่ตรอง แต่จะทำตัวให้แปลกแหวกแนวอย่างเดียวนั้น ก็กำลังจะหลงทิศทางได้เหมือนกัน จึงอยู่การทำตัวคล้อยตามสังคม ไม่ใช่การแสดงถึงความเป็นตัวของตนเองมากนัก แต่ถ้าหากเข้าใจไปอีกทางหนึ่ง การเป็นตัวของตัวเองนั้นหมายถึงการทำตัวให้แตกต่างจากคนอื่น โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างแบบฉบับเฉพาะตัวให้ผิดแปลกไปจากสังคม แล้วนั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เพราะจะว่าไปแล้ว การกระทำเช่นนั้นชี้ให้เห็นถึงความไม่เป็นตัวของตัวเองในอีกด้านหนึ่งนั่นเอง เพราะจะต้องคอยเอาพฤติกรรมหรือแบบแผนของสังคม มากำหนดวิถีชีวิตและการปฏิบัติของเราตลอดเวลา ปัจจัยอีกประการหนึ่ง ที่น่าพูดถึงไว้เป็นประเด็นสุดท้ายก็คือ การพึ่งพาตัวเองในทางวัตถุหรือในทางเศรษฐกิจ สิ่งนี้จะช่วยเสริมความเป็นตัวของตนเองให้มีมากขึ้น จะทำให้ผู้อื่นมีอิทธิพลหรือกำหนดชีวิตเราได้น้อยลง ข้อนี้จะสำคัญก็ได้ไม่สำคัญก็ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนทั่วไปมาก ถ้าหากว่าเราต้องขอเงินพ่อแม่ใช้ หรือต้องพึ่งพิงเงินทองของผู้อื่นอยู่ โอกาสที่พ่อแม่หรือคนที่ให้เงินเลี้ยงดูเรานั้นจะมีอิทธิพลถึงขั้นกำหนดชีวิตของเราก็มีมาก แม้เมื่อมีครอบครัวก็ยากที่จะเป็นอิสระหรือเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง การพึ่งตัวเองทางเศรษฐกิจนี้มีได้หลายระดับ การมีเงินเดือนเป็นของตัวเองก็อยู่ในข่ายนี้ แต่บางคนอาจจะเห็นว่ายังไม่เป็นการพึ่งตัวเองเท่าไหร่นัก เพราะเวลาป่วยก็ต้องพึ่งหมอ จะกินข้าวก็ต้องพึ่งตลาด อะไรต่อมีอะไรก็ต้องใช้เงิน การพึ่งตัวเองอีกระดับหนึ่งจึงได้แก่การทำอะไรด้วยตัวเอง ดูแลตัวเอง ปลูกผักกินเอง นี่แหละ อย่างนี้เป็นอีกขั้นหนึ่ง แต่โดยสรุปประเด็นก็คือ การเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริงนั้น ไม่อาจจะแยกจากการพึ่งตัวเองได้ ไม่ว่าในทางวัตถุหรือจิตใจ เราจะเป็นตัวของตนเองได้ต่อเมื่อสามารถยังชีพดำรงชีวิตด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และมีความสุขจากภาวะภายในของตัวตนเอง ยิ่งกว่าความสุขจากวัตถุสมบัติภายนอก หรือถ้าหากยังไม่อาจพัฒนาถึงขนาดที่จะเป็นอิสระจากวัตถุ ก็สามารถมีความสุขจากสิ่งเรียบง่ายรอบๆตัว โดยไม่ต้องซื้อหาปรุงแต่งมากมาย ความสุขนี้รวมไปถึงความสุขจากวิถีชีวิตของตน ยิ่งกว่าความสุขจากการยอมรับของสังคม ที่เรียกว่าโลกธรรม คนเป็นอันมากมักมีปัญหาตรงประเด็นนี้ เพราะแม้จะพึ่งตนเองได้ในทางวัตถุหรือในทางเศรษฐกิจ แต่กลับพึ่งพิงสังคมในทางจิตใจ ความสุขของตนขึ้นอยู่กับการยอมรับของคนรอบข้างหรือสังคมแวดล้อม ความเป็นตัวของตัวเองในความหมายที่แท้จริงคือ ความเป็นอิสระทางใจ นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าจะถึงจุดนั้นได้ต้องผ่านความหงอยเหงาและเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เมื่อเป็นอิสระได้ตามลำดับขั้นของปัญญา เราจะรู้สึกถึงความสุขอย่างลึกๆเป็นลำดับ แม้จะไม่หวือหวาเหมือนความรู้สึกที่พึ่งพิงผูกพันกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือกับสังคมก็ตาม ความเป็นอิสระทางใจจึงเป็นกระบวนการที่ควรฟันฝ่าพยายามอย่างต่อเนื่อง ให้งอกงามเป็นลำดับ ถึงแม้ไม่อาจสำเร็จได้โดยง่าย แต่ก็ให้ผลตอบแทนในบั้นปลายที่คุ้มค่ายิ่ง ถึงที่สุดแล้ว ความเป็นตัวของตนเองไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับตนเรา เราจะไม่สนใจว่าเอกลักษณ์ของเราคืออะไร เรามีแบบฉบับของตัวเองหรือไม่ และคนภายนอกมีอิทธิพลต่อเรามากน้อยเพียงใด สิ่งที่มีความหมายมากกว่านั้นก็คือการดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา อย่างสอดคล้องกับความเป็นจริง และอำนวยประโยชน์แก่สรรพชีวิตให้มากที่สุด ความเป็นตัวของตัวเองในความหมายที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงนั้น ก็คือการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติ โดยไม่สนใจที่จะต้องทำตัวให้โดดเด่นผิดแปลกจากคนอื่น เพื่อให้เขายอมรับในความมีอยู่ของเรา แต่เราไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นพระอริยะก่อน จึงจะเข้าถึงภาวะเช่นนั้นได้ การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ปัญญาและวิริยะ ความอาถรรพ์อย่างถึงที่สุด จนเชื่อมั่นในความสุขจากภาวะภายใน ก็สามารถช่วยให้ปุถุชนอย่างเราๆนี้แหละ เคลื่อนเข้าสู่ภาวะดังกล่าวได้ ข้อสำคัญก่อนอื่นใดก็คือ เราจะต้องเข้าใจความเป็นตัวของตนเองในแง่ที่เป็นอิสระทางใจ ที่ปลอดพ้นจากการรัดรึงของตัณหาอวิชชาและการติดยึดในเรื่องของอัตตา ไม่ใช่มองในแง่ที่จะเสริมสร้างตัวกูของกู ให้พอกพูนหนาและโดดเด่นเหนือคนอื่น ความเข้าใจผิดประการหลังนี้ มีแต่จะทำให้ตกเป็นทาสของสังคม แวดล้อม และติดกับดักที่เราสร้างขึ้นเอง ยังหาความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เอาเสียเลย บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ